โรคต้อหิน ตอนที่หนึ่ง โรคต้อหินคืออะไร ต้อหินเป็นภาวะที่มีการทำลายของเส้นประสาทตา เกิดจากการที่มีความดันลูกตาที่สูงขึ้นกว่าปกติ ส่งผลให้ตาบอดถาวรได้ ปัจจัยเสี่ยงของโรคต้อหินมีดังนี้ การมีความดันลูกตาสูง อายุที่มากขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป การมีบุคคลในครอบครัวเป็นต้อหิน ภาวะสายตาผิดปกติ เช่น สายตาสั้นหรือยาวมาก การมีอุบัติเหตุที่ดวงตามาก่อน การใช้ยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ การเกิดภาวะแทรกซ้อนภายหลังการผ่าตัดตาอื่นๆ การมีความผิดปกติที่ส่วนอื่นของตา เช่น ลูกตาอักเสบ ต้อกระจกที่สุกเป็นต้น ผู้ป่วยต้อหินมักจะมีอาการอยู่สองกรณี กรณีที่หนึ่ง ความดันลูกตาค่อยๆขึ้น อาจรู้สึกปวดศีรษะหรือปวดตาเล็กน้อย หากไม่ได้รับการรักษา ในระยะหลังจะมีอาการตามัว ลานสายตาแคบลง กระทั่งตาบอดไปในที่สุด กรณีที่สอง ความดันลูกตาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จะทำให้เกิดอาการปวดตา ตามัว เห็นแสงรุ้งรอบดวงไฟ สาเหตุของต้อหิน เกิดจากภายในตาของคนเรานั้น จะมีส่วนที่เรียกว่าช่องหน้าตา ที่บรรจุของเหลวในตา ทำหน้าที่นำสารจำเป็นหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อตา แต่ในภาวะต้อหิน ของเหลวในตานี้จะไหลออกด้วยอัตราที่ลดลง ทำให้ความดันลูกตาสูงขึ้น โรคต้อหินมีอยู่สองชนิด ได้แก่ หนึ่ง ต้อหินมุมเปิด เกิดจากการที่ทางระบายน้ำในลูกตานั้น ไม่สามารถระบายน้ำในลูกตาออกได้ดี สอง ต้อหินมุมปิด เกิดจากการที่ทางระบายน้ำในลูกตานั้นแคบ และอาจปิดอย่างเฉียบพลันในบางภาวะ ทำให้มีอาการปวดตา ตาแดง ตามัว ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนขึ้นมาเฉียบพลัน ตอนต่อไป หมอจะพูดถึงการวินิจฉัยต้อหินทำได้อย่างไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกจักษุ ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สาม หก เก้า สี่ แปด